ครับก็ วันนี้ได้เห็นผลโพลของนิดาโพลนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องถือว่า ขอบคุณที่นิดาโพลได้ไปสำรวจความคิดเห็นของพี่น้องประชาชน นะครับโพลก็เป็นส่วนหนึ่งของการที่จะสะท้อน ความคิดเห็นของพี่น้องประชาชนในแต่ละพื้นที่ แต่ว่าอย่างหนึ่งที่ได้เห็นอยู่ก็คือว่า ในพื้นที่ภาคใต้นั้นจะเห็นว่าประชาธิปัตย์ ยังเป็นพรรคที่พี่น้องประชาชนในพื้นที่ภาคใต้เนี่ยได้ให้ความไว้วางใจนะครับ นี่คือสิ่งที่เราตอกย้ำว่าทำไมเราหวังว่า ในพื้นที่ภาคใต้เราจะได้ที่นั่ง ไม่ต่ำกว่า สี่สิบ ที่นั่งในการเลือกตั้งที่จะมาถึงนี้เพราะเราคิดว่าพี่น้องประชาชนได้เห็นผลงานของพรรคประชาธิปัตย์มาอย่างต่อเนื่อง แล้วสิ่งที่สำคัญผมได้เรียนแล้วว่าตลอดระยะเวลา เจ็ดสิบหก ปีของประชาธิปัตย์เนี่ยได้ทำอะไรไว้ให้กับประเทศนี้หลายสิ่งหลายอย่างแล้วพี่น้องประชาชนสามารถจับต้องได้มาถึงทุกวันนี้ นะครับ ส่วนโพลของหัวหน้าพรรคนั้น ที่ออกมาเนี่ยเราคิดว่าอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่เราก็ต้องเร่งในการปรับนะครับหรือว่าในการที่จะทำให้ โพลระหว่างตัวบุคคลกับพรรคเนี่ยไปคู่ด้วยกันให้ได้นะครับซึ่งไม่ใช่เป็นเรื่องแปลกครับหลายยุคหลายสมัยของประชาธิปัตย์เนี่ย พรรคเนี่ย จะมี ค่าความนิยมเหนือกว่าบุคคลอยู่แล้วเพราะฉะนั้นประชาธิปัตย์จึงบอกว่าประชาธิปัตย์ขายความเป็นทีมนะครับ เรามีทีมบุคลากรในพรรคไม่ว่าจะเป็นบุคลากรทางด้านการเมืองที่ อยู่ในการเมืองมานานอย่างท่านชวนหลีกภัยท่านบัญญัติท่านเทิดพงศ์นะครับ ด้านเศรษฐกิจเนี่ยท่านจุรินทร์เนี่ยเป็นรัฐมนตรีพาณิชย์ ก็ถือว่าเป็นรัฐมนตรีเศรษฐกิจกระทรวงหนึ่งนะครับที่ดูแลเรื่องการส่งออกของประเทศโตเนื่องโตต่อเนื่องมาตลอดนะครับ ท่าน พิสิทธิ์ลิยาธรรมก็ดีท่านดรไตรรงค์สุวรรณคีรีท่านเกียรติสิทธิอมรนะครับท่านสรรเสริญสมรภาหรือคนรุ่นใหม่อย่างอย่างดร หลายๆคนนะครับที่จะมาช่วยกันนะครับ เเพราะฉะนั้นเนี่ย นี่คือความเป็นทีมประชาธิปัตย์ทีมสังคมเราก็มีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าเมื่อพรรคบวกกับตัวบุคคลประชาธิปัตย์มา ได้เป็นที่ไว้วางใจของพี่น้องประชาชนตามที่พรรคได้วางเป้าไว้แน่นอนว่าภาคใต้อย่างน้อยเราต้องให้ได้สี่สิบที่นั่งอย่างแน่นอนครับ